ผมไม่ลีลาแล้วกันเนาะก็ตัวที่ผมน่าจะเอาไปเล่นตัวของ chapter 1ด่าน10นะครับเพื่อผ่านความยาก10นะครับโดยที่ตัวละครเวลไม่สูงมากนะครับก็คงจะต้องเป็นวิกตอเรียนะครับผมวิกตอเรียผมน่าจะอัพซักเลเวล เอาเลเวล8ก่อนละกันแล้วก็เดี๋ยวมีสมบัติที่ผมอยากจะทำด้วยเพื่อเล่นกับวิกตอเรียนะก็คือตัวของสมบัติรองเท้าที่ก้าวหน้านะน่าจะต้องดูในคลังปะ สมบัติ นี่รองเท้าบูทที่ก้าวหน้านะครับชิ้นนี้ก็หาจากตัวของร้านค้าอารีนาเนาะ ก็ ทำไม่ยากครับ หาไม่ยากเท่าไหร่นะก็เนี่ยครับผมเล่น arena สักตาสองตาแพ้ก็ได้นะอย่างน้อยได้ตัวของเหรียญแรก arena มานะครับผมก็จะใช้ไปก่อนนะเอามาแทนตัวของแขนงนะครับหรือว่าตัวของแตรเนาะด้วยความที่แตรไม่ได้ช่วยอะไรเราในการต่อสู้นะครับก็เผื่อใครไม่รู้นะตรงที่ย่อยสมบัติเนี่ยเขาเปลี่ยนที่แล้วนะครับจะต้องกดเข้าไปที่ตรงคลังแทนแล้วก็มาตรงที่ตัวของแยกชิ้นส่วนนะครับจากนั้นก็เลือกเอาเนาะว่าจะแยกตัวของชิ้นส่วนอันไหนบ้างถือว่าง่ายขึ้นนะผมว่าผมใส่อันนี้เป็นอันหลักแล้วกันครับเพราะว่ามันเพิ่มตัวของพลังโจมตีเนาะ โอเคอัพไปเรียบร้อย น่าจะพอได้นะตอนนี้ถือว่าพอได้อยู่แล้วมั้งมีเงินเหลือ 49,000 งั้นผมอัพตัวของวิกตอเรียเพิ่มแล้วกัน โหแต่ว่าวิกตอเรียเวล9เหรอ ได้เวล10ก็ยังดีนะเวล10เอ้ยโอ้แต่ว่าสมุดเราเยอะอะผมว่าผมอัพเพิ่มไปก่อนแล้วกันเอาเท่าที่ได้นะครับตอนนี้ โอเคอย่างน้อยตอนนี้เวล13และเวล13แล้วตอนนี้จะขาดอีก10 EXP ถึงจะขึ้นไปเวลต่อไปได้นะครับภาวนาหนักหน่อยนะครับเนื่องจากเราไม่มีฮีโร่ล็อกครบ6ตัวนะ5ตัวดิขาดตัวนึงนะครับตอนนี้ ผมเอาเป็นฮีโร่15แล้วก็โลภ10ไปน่าจะพอไหวปะคิดว่า damage วิกตอเรียน่าจะพออยู่นะครับประมาณนี้ก่อนละกันเดี๋ยวไปเล่นตัวของ chapter 9ต่อนะครับเพราะว่าตอนรอบที่แล้วแล้วเนี่ยผมก็เล่นถึงแค่ chapter 1ด่าน8เนาะ ก็โอเคครับ วิกตอเรีย แบกเราได้นะเชื่อผมวิกตอเรียแบกเราได้แน่นอนนะเพราะว่าตอนวิกตอเรียมาใหม่ๆนี่เวล8ผ่าน chapter 10ความยาก15ได้แบบง่ายๆเลยนะครับ เบเฮมอตอย่าออกมาได้ไหมโอเคก็ยังดีนะประมาณนี้ โอเคครับ ผมคิดว่าปัญหาของเราน่าจะเป็นตอนเจอบอสนะที่เราจะอาจจะ damage ไม่พออาจจะโดนบอสผ่าตายหมด อุ้ยสวยมากโอเคตอนนี้เราก็จะได้โอ้โหงั้นผมวางตัวเดียวก่อนแล้วกันนะครับเผื่อได้ที่ตกใส่หัวนะ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือผมไม่มีสมบัติหน้ากากภาพลวงตาเนาะเนื่องจากตัวของด่านเข้ายึดผมไม่ได้เล่นเลยแม้แต่ด่านเดียวนะอาจจะเล่นอยู่บ้างนะครับแต่ว่าเล่นน้อยนะ ก็ใช้สมบัติตามมีตามเกิดนะครับ แต่ว่าวิกตอเรียแบกเราชิวอยู่แล้วแหละนี่ไงเรียบร้อยวิกตอเรียเรา2ดาวทองแล้ว อ๋อจริงๆแล้วหลังๆพวกด่าน8ด่าน9ด่าน10มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นเนาะวันนี้เราอาจจะได้ไปเปิดประเดิมที่ตัวของ chapter 2ด่าน1เลยนะอาจจะผ่านได้นะผมว่าเป็นไปได้อยู่ อุ้ย โอเคอันนี้ระวังเลยนะครับเราต้องการวิกตอเรียประมาณสัก 2-3 ตัวอยู่แล้วนะ ที่เราเอาแท่นตัวของแท่นบูชาฮีโร่15แล้วก็แท่นบูชาความโลภ10มาเพราะว่าอยากจะวางตัวให้ได้เยอะๆนะครับ damage วิกตอเรียค่อนข้างจะเป็นตัวที่ damage พออยู่แล้วแหละไม่ต้องกังวลเรื่อง damage เนาะ ถ้าเราผ่านตัวของชั้น9แล้วผมจะไม่เพิ่มตัวของความยากนะครับผมจะผ่านไปเลยนะ สมบัติที่เราใช้ก็คือกากมากนะครับแบบเป็นขั้นเงิน2ชิ้นแล้วก็ขั้นทองแดง1ชิ้นเนาะ ใครที่ยังเล่นไม่ผ่านจริงๆเนี่ยแนะนำว่าลองไปเล่นตามได้นะครับ เพราะว่าวิกตอเรียถือว่าเป็นหนึ่งในตัวที่เก่งมากๆแหละ แค่ว่ามันอาจจะเอาไปใช้ช่วงแบบหลังๆตอน late game ตอนที่แบบ ของเราครบๆไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แล้วนะสมัยนี้ ต้นเกมถือว่ายังเป็น top tier นะครับเพราะว่า damage เวอร์มาก <laughs> อย่างที่ทุกคนเห็นครับมันชนทีเดียวหายหมดเลยนะ โอเคอันนี้สูญเสียทนทานของปราสาทโอเคสวยมาก ตัววิกตอเรียเนี่ยถ้าให้แนะนำก็ใส่เป็นธนู1เกราะ1แล้วก็ดาบ1ก็ได้ครับหรือว่าถ้ามั่นใจจริงๆว่าชนทีเดียวตายแน่นอนนะครับแบบไม่ต้องไปเดินตีเขาเลยนะครับผมก็ใช้เป็นตัวดาบ2แล้วก็เกราะ1ก็ได้ครับ ไม่ก็ดาบ3เลยก็ได้นะถ้ามั่นใจว่าตัวละครเราจะไม่ตายก่อนได้ไปชนนะครับ นี่โอเคช่างมันก่อนละกัน โบ โบ เวล13เองนะ <laughs> ถ้าคือรู้สึกว่าตัววิกตอเรียโดน nerf มาไม่กี่ครั้งเองนะโดน nerf แบบน้อยมากๆเลยนะครับแต่ละครั้งคือเป็นตัวที่ตั้งแต่มาน่าจะโดน nerf ไปประมาณครั้งสองครั้งเอง แล้วมาได้ประมาณปีหนึ่งแล้วนะ ก็ยังโหดเหมือนเดิมครับเหมือนเท่าที่จำได้คือน่าจะโดน buff มาด้วยนิดหน่อย โดน buff หรือว่าแก้ bug อะไรสักอย่างนี่แหละอย่างหนึ่งเนาะ ก็นั่นแหละครับ เผื่อใครยังไม่เคยเล่นวิกตอเรียเนาะ ลองไปดูคลิปที่ผมรีวิววิกตอเรียได้นะครับไม่ค่อยแตกต่างจากในปัจจุบันเท่าไหร่ความสามารถของมันเนาะ เอาเป็นเกาะแล้วกันครับกลัวตายเนาะ โบะโบะนี่ไง damage แรงมากเล่นคู่กับตัวของรองเท้าบูทที่ก้าวหน้ายิ่งแรงนะครับ โอเค อันนี้เดี๋ยวเราใส่ธนูให้หมดนะครับผม โอเคธนูเรียบร้อย สวยมากนะรอบนี้ คิดว่าน่าจะผ่านได้ไม่ ยากหรือเปล่าวะ แปลกๆว่ะ ชิบหายแล้วทุกคน Damage พอเหอะโบะ โบะอีกเนี่ยคือโดยส่วนใหญ่แล้วถ้า damage ไม่พอในฮิตเดียวเนี่ยผมแนะนำว่ายังไงก็ต้องใส่ธนูนะครับ ผมขอถอยลงมาหน่อยแล้วกันนะครับผม รู้สึกว่าตอนนี้น่าจะเริ่มสู้ยากเกินแล้ว แล้วก็เดี๋ยววางตัวละครเพิ่มหน่อยไปประมาณนี้แล้วกัน โบะ ยิ่งเราวิ่งไกลแล้วก็ยิ่งแรงด้วยนะครับยิ่งวิ่งแบบหลายช่องอ่ะเพราะว่าตัวของรองเท้าบูทที่ก้าวหน้ามันจะเพิ่ม damage ตามจำนวนช่องที่เราเดินเนาะ โหนี่ปัญหาคือตัวนี้จริงนะตัวนักรบนะครับผมตัวนี้ damage ชนทีเดียวไม่ตายอ่ะและปัญหาต่อมาก็คือบอสครับฮัลโหลเดี๋ยวก่อนผมไม่ให้ดาบผมหน่อยเลยเหรออย่างน้อยมีดาบมาอันนึงนะ ผมอาจจะต้องวางตัวละครเยอะหน่อยไหม เพราะว่าคิดว่าน่าจะยากนะครับรอบนี้ แล้วก็อาจจะต้องวางตัวแทงไปรับ damage ก่อนสักรอบหนึ่งด้วย เอ้ย โอเคประมาณนี้ หวังว่า damage จะพอนะ damage ไม่พอนี่ก็นอนร้องไห้นะครับ โอเค ตัวแทงเราเพิ่มดาวขึ้นมาหน่อย เอาชนทีเดียวตายได้ไหม ขยายกลุ่มอีกสักรอบแล้วก็วางวิกตอเรียเพิ่มเนาะ น่าจะได้นะผมว่า ขอวิกตอเรียดาวสัก1ดาวเงินก็ยังดีวะ1ดาวเงินแล้วอย่างน้อยตอนนี้ขอ2ดาวเงินได้ไหมโลภหน่อย ใส่ตัวนี้เนาะใส่ตัวนี้ โอเคแล้วก็อันนี้ประมาณนี้ได้แหละ ไหวแล้วมั้ง แนะนำนะครับบอสตัวนี้วางตัวละครไปเยอะเลยก็ได้นะครับผมพวกตัวแบกของเรานะ ก็ จะได้ช่วยกันทำ damage นะครับแล้วก็โดนผ่าทีเดียวไม่ตายด้วยเนาะ โอเค chapter นี้ก็ชิวๆนะครับโอเคมาผมว่าอันนี้ของจริงแหละไอ้ chapter 1ด่าน9เนี่ยน่าจะน้ำจิ้มนะครับ ของจริงน่าจะหลังจากนี้นะครับผม ตอนนี้เงินเราเหลือเยอะผมว่าผม อัปเกรดตัวของนักล่าความกลัวหน่อยแล้วกันนะครับ damage ตอนนี้มันบวกน้อยไปหน่อย โอ้โหไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะอย่างนี้ผมย้ายที่วางหน่อยแล้วกันนะครับไปวางตรงที่เพิ่ม damage กายภาพแล้วกันนะครับเอาอันนี้แล้วกันอย่างน้อยเพิ่ม damage กายภาพมา 5% เนาะ chapter 1ด่าน10ต่อนะครับ damage หวังว่าจะพออ่ะคือไอตอนนั้นที่ผมเล่นอ่ะคือวิกตอเรียผมอ่ะสมบัติดีกว่านี้เยอะเลยนะครับ ก็สมบัติผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ID นี้ก็เลยอาจจะยากอยู่ แต่หวังว่าจะไหวว่ะ ไหวเหอะเอาจริงปะ โอ้โห โบ๊ะ โบ๊ะนี่ชนตายหมดนะ โบ๊ะ โบ๊ะ อันนี้ก็ไม่มีเครื่องประดับอะไรเลยเนาะเพราะว่า เรายังไม่ถึงตัวของ chapter 2เข้าเยอะเนาะ เครื่องประดับเลยไม่มีนะครับ แต่ว่าถ้าตัวของวิกตอเรียถ้าให้ผมแนะนำตัวของเครื่องประดับจริงๆน่ะผมอาจจะแนะนำเป็น ตัวของเครื่องประดับจาก chapter 2ด่าน3นะเอ๊ะใช่ป่าวะน่าจะใช่แหละไอเครื่องประดับที่สามารถทำให้การโจมตีหลังใช้ skill ครับกระจาย3ตัวละครเนาะ อันนั้นคือโกงมากนะครับใช้กับเอียนใช้กับวิกตอเรียใช้กับเนเรียได้หมดเลยนะครับ แบบยิงทีคอขาดรีวิว skill ใหม่ของกินจุหน่อยได้ครับเป็นท้ายไลฟ์ได้ปะอยากเล่นอันนี้ก่อนนะ แต่เอาจริงๆอะถ้าให้ผมพูดถึงนะไม่มีอะไรเลยเป็น awake ที่ไม่ได้น่าใช้เลยนะครับรวมถึงก็อย่างที่ผมเคยบอกอะเป็นตัวละครที่ไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่อะ เขาทำตัวละครมาไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่อะดิประเด็นเลย แบบว่า มันคล้ายชองอาเกินไปอะผมว่า โอเค ไม่ได้เล่นแล้วสรุปอะไรครับเนี่ย เอ้ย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 แปลกๆโอเคโอเคไม่มีอะไรแปลกครับทุกคนไม่มีอะไรแปลกทั้งนั้น เดี๋ยวเราน่าจะต้องวางวิกตอเรียเพิ่มเลยนะครับดูจากลักษณะแล้ววิกตอเรียตัวเดียวไม่น่าจะพอนะครับ โบโบ โบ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  นี่ โหแล้วเสียงกิบซับยังไม่หยุดเลยนะครับผม อุ้ยสวยมากเนี่ยวิกตอเรียเล่นคู่กับพวกมอบ damage เมื่อโจมตีธรรมดาหลังใช้ skill มอบ damage โจมตีธรรมดาแก่ศัตรูหลายตัวมากขึ้น2ลายอะไรพวกเนี้ยเก่งมากๆนะครับเพราะว่ามันจะทำให้วิกตอเรียชนทีเดียวเราตายหมด โอเคไม่ตายหมดว่ะทำไมมันเบาจังวะเมื่อกี้ เกิดอะไรขึ้นพี่ชาย ตีโป๊ะโอ้โหมัน1,600เองอะทำไมมันเบาจังอะ20% จาก10,000ก็ใช่แหละก็ประมาณ 2,000 ประมาณนั้น แล้วก็เดี๋ยวผมคิดว่าน่าจะขยายกลุ่มแล้ววางวิกตอเรียเพิ่มไปเลยนะครับผมเอาวิกตอเรียตัวนี้ไว้ขวาสุดเนาะไอตัวนี้โอ้โหตัวนี้มันพุ่งชนใกล้ ตรงนี้สุดอะ โบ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 นี่ วิกตอเรียถล่มนะครับ แต่ว่าจริงๆพอไปถึง chapter 2วิกตอเรียสูตรนี้ก็ใช้ไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่า damage วิกตอเรียมันไม่พอฆ่าตัวใน chapter 2เนาะคุณบอลเขาไปรวยมาจากไหนจริง รวยเกิน 25 คูณ 20เท่าไหร่อ่ะ500 บาทนะ วันนี้คุณบอลซัดไปแล้ว500 บาทเดี๋ยวก่อน ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆนะครับเก็บไว้วันอื่นด้วยก็ได้นะครับผมเพื่อวันอื่นแบบว่าคนดูเยอะกว่านี้นะวันนี้คนดูไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อุ้ย นี่มีกำลังใจแล้ววันนี้ชิวๆแน่นอนครับผ่านแน่นอนนะมีพลังคุณบอลส่งมาแต่งเพลงให้คุณบอลเลยโหผมแต่งเพลงไม่เป็นเลยดิประเด็นเลย เพลงอะไรดีวะ แด่องค์ พอเถอะเดี๋ยวโดนจับนะเกราะอันนี้ใส่ไปก่อนแล้วกัน อุ้ยสวย พี่ครับคานาควรใช้ซับตัวไหนเหรอครับคานาควรใช้เซยองครับผมไม่ก็ลูเนียก็ได้ ใช่มาละครับสวัสดีคุณต้นน้ำครับ นี่ชนหมดไม่สนลูกใคร โอ้ไม่เคยเอ้ยทำไมภาพจำของผมกับบอสด่านนี้คือมันโคตรแรงเลยนะบอสด่านนี้มันโดน nerf ปะเนี่ยทำไมผมรู้สึกว่าบอสด่านนี้มันโดน nerf วะ แบบว่าพอบีตัวของ chapter 2มาปุ๊บโดน nerf เลยอะไรอย่างนี้เหรอเพราะเอาจริงๆผมว่าวิกตอเรียเวล13กับสมบัติแค่นี้ไม่น่าไหวนะเรียกตัวเองว่าเป็นด่านที่ยากที่สุดของ chapter 1ได้ไงก่อน ถ้าแพ้กองทัพม้าขนาดนี้นะเนี่ยกองทัพจักรวรรดิ เขายึด chapter 1ด่าน10นะครับ ปับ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  ทหารม้าโคตรเยอะผมใช้เอวานจนถึงด่าน 9-9 หลังจากนั้นโยนทิ้งเลยคือจริงๆเอวานหลังๆผมไม่แนะนำให้ปั้นแล้วนะไปใช้ตัวอื่นดีกว่า ผมว่าแบบถ้าเกิดว่ารีไอดีอ่ะอย่างนี้ก็ง่ายเลยครับหาฮีโร่ล็อกสักตัว2ตัวแล้วก็ตัวแบกสักตัวหนึ่งนะครับผมหรือไม่ก็ ยังไงเล่นใหม่อ่ะมันก็โอกาสได้ตัวละครเก่งๆก็เยอะนะครับผมแบบตัวละครเก่งๆเยอะมากเลยนะสมัยนี้กาลัมสุรัตน์วิกตอเรียอาคีดันก็พอได้แล้วกันนะมีใครอีกมีคานะอย่างเงี้ยคือตัวเก่งๆมันเยอะนะครับสมัยนี้ มันเยอะแบบเยอะเกินอ่ะ ชิวชิวชิว โบ๊ะนี่13,000เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย แรงตุ้ม เกือบไปหวันนะเกือบไปหวัน ก็เรียบร้อยครับเราก็สามารถเล่นตัวของ chapter 2ด่าน1ได้แล้วเย้